โอ้ย ไอ้แกงน้ำไม่อาบ มึงก็
ไอติมเจ้านั้นเคยกินไหม
เออ มันซื้อให้ไปลุงเต็มจอกนะ
อร่อยไหม
ไม่อร่อย
โอ้ย
ฮะ
ไม่เคยอร่อยมาก
เออ
พ่อตีดูดิเขาขายดีมากดูดิ
ตะกี้ก็พาบิดรถไปซื้อมาแล้ว
พ่อตีดูอันนี้ก่อนดูนี่ก่อนขายดีกว่าอีกอ่ะ
ถ้วยนึงแม่งยังมาซื้ออีก วู้ รู้ได้แสดงค่ายดี
เอาดูดิไม่เหลือละ
เหลือไงมันเปื่อย
ดูดิมาดู
กับมันเปื่อยออกเบิด
กล้องอะดู
มัน <laughs> โอ้ดูครับโอ้กินไปแล้วเจ้านึงมากินเจ้าเก่าครับขาดไม่ได้ครับเจ้าเก่า
เอาดูอีก มาแล้วจ้ะ เอาดูน่ะพ่อตีออกมาเอาดู
อะไร เอาหมดเลยแพ้ก็
แพ้เอาดูดิ
ไหน หมดเกลี้ยงเลย เอ้าหมดแท้โอ้ขายดีป่ะสงสัยแม่งโคตรร้อนเลยวันเนี้ย
ตอนนั้นน่ะตกโชก
เออ เมื่อวาน
เนี่ย
วันนี้ไม่ตกแล้ววันเนี้ย
ลุงเขาเนี่ย
อะไร
มีวิทยุไว้ทำตอนง่วงนอน
เออ
โอ้โหหายได้ไงอ่ะมดขึ้นนมมันเนี่ย
เอา มด ขึ้นเอากับมันของเหเนาะ ของแท้นั่นแหละมันหวานอ่ะ
ขึ้นได้ยังไงล่ะมดนี่
ของแท้แท้วะ
เออเอา
หือ พุทธาฉีกแล้วอ่ะหือ
โอ้ เออเพิ่งมานะครับกี่โมงแล้ววะจะ4 โมงแล้วเพิ่งมาโอ้ดูครับโอ้เครื่องถังเลย เกลี้ยงเลย
สวัสดีครับกูของจริงมึงของแท้
โอ้โห <laughs> ว่าแล้วมันร้อนว่ะ เออ เอาอย่าไปซันเอาเฮ้ยมา
สั่นเขา
ซื้อ
สั่นเขา
ซันไหนเฮ้ยมาซื้อมันเบิดแล้ววะ
เออสั่นเขา
ทำไม
มันเบิดแล้ววะอุ้ย
ไม่มีใครมาซื้อเนี่ยเออ
เออ
โยโยโยไอ้เด็ก20
สั่นทำไม
บาทได้แค่เนี้ย
<laughs> เอามัน
ก็ นี่มันใหญ่นะ
โว้ย
แก้วมันใหญ่ก็ได้แค่นี้เอง
แ
25 บาทล่ะ
กขอให้หมดแล้ว
25 บาทได้เท่าไหร่25 บาทได้เท่าไหร่
เพิ่มมาอีกไหม
มันเบิดแล้วมึงอีใส่ยังเกาะ
เพิ่มมาอีกไหมเงินอ่ะ
เออ
เอามาก่อนแล้วจ่าย
น่ะใส่ขี้จิตเจียม
นมมา
<laughs> โอ้ย ไอติมจนเบิดแล้ว
นมมันคงหมดนะ
แกข้อไอ้จุดเบิดหั่งแล้วนะมึงลงไป โอ้ หมดเกลี้ยงแล้ว
ปิดฝาปิดฝา
มึงลงไปเหลี่ยหั่งบ่
ปิดฝา
ลงไป
<laughs> ไอ้หลอมแหลมเว้ย
ไอ้หาสันดาน
ดู โอ้พูดไม่ดีพูดไม่ดีพูดไม่ดีจะโดนนะ
<laughs> ปากไม่ดีแล้วไอ้ภูมิอ่ะ
เออปากไม่ดีมานี่
<laughs>
เอ้ยไอ้โรนัลโดใหญ่
เอามาเลยฮะ
ดู เอาดูมันดูมัน
ถ้ามึงกดติดตามมึงโง่นะ
เอา ห้าวจังเลยเฮ้ยเหี้ยมันจีตาย ดูมันครับโอ้โหห้าวจังเลยไอ้โรนัลโด
อะไรฮะ
ไอ้หมทรงจก
อะไรฮะ
ไอ้หมทรงจก
อีลูกไม่กดติดตามอีลูกหน้าหมา
โอ้ย เอาว่าเขาบ่มีเว้ามันดีๆเด้ เว้าบ่ดีเข้าอีบ่เข้าอีบ่กดนั่นว่า
ไอ้หน้าหมา ทำไม่กดมึงตายนี่
<laughs> ดูมันครับโอ้นอนกินนะครับไอ้ดูทรงผมจกนี่ <laughs> ทรงผมจก <laughs> คนนะค
ถ้ามึงจะมึงโง่นะ
รูยังตัดให้มึงบ่ภูมิครูยังตัดให้ก็
ใครไม่กดติดตามมึงโง่นะ
โอ้ย พูดไปแล้ว ไม่ต้องพูดอีก <laughs> พูดขี้เก่าไม่อะไร <laughs> โอ้
หน้าหมา
ไปกินมาแล้วยังมาซื้อคันนี้อีก ตะกี้หาบิดไปแล้วยังมาซื้ออีกเนาะ มึงก็ได้
คันนี้มันอร่อยเหรอ
อร่อยตายซะได้ มึงบ่กินข้าวอะ คนหน้าบ่กินข้าว ปานฝรั่ง
เอ้า เฮ้ย กูอร่อยหน้าเลย
โอ้ ไปแล้วครับ พื้นที่เต็ม พื้นที่เต็ม ไอ้หล่อมแหลม
แล้วก็เป็นชาแนล
<laughs> มันก็เป็นสะแนว